สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีเด้อ เอฟ ซี เนาะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศ มาพ้อกับน้องไอติมช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้อง ช่วงเช้าอะ หลังจากที่พ่นยาเนาะ พ่นยาแล้วก็ดูดเสมหะไปเนาะ อันนี้อะที่แม่น้องไอติมระวังที่สุดน่ะ หลุดสองเทื่อพี่น้อง เลือดแตกซะ เพิ่นดิ้นนะพี่น้อง เพิ่นดิ้นมันก็หลุดเนาะ ก็พยายามเบิ่ง นอนเบิ่งเวลาเพิ่นดิ้นก็พยายามจับเนาะพี่น้องเนาะ คุณหมอก็มาตรวจแล้วก็เสมหะหลายแล้วก็ไอยังเหนื่อยอยู่เนาะ แต่ก็อาการดีกว่าเมื่อวานอยู่เนาะพี่น้อง ดีกว่าตอนที่มาโรงบาลตอนแรกเนาะ เพิ่นก็บ่ได้หายใจแรงส่ำ ส่ำมื้อที่มาโรงบาลเนาะ ส่ำเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวต้องรอบ่ายสองก็สิพ่นยาแล้วก็ดูดเสมหะอีกเนาะพี่น้อง มาพ้อกับแม่น้องไอติมช่วงบ่ายบ่ายเนาะพี่น้อง อยู่ล็อกนี้ก็บ่มี บ่มี เอ่อ คนไข้เนาะ อ่า เขาอยู่ล็อก มันมี มันมีอยู่หลายล็อกเนาะพี่น้อง ล็อกหนึ่งมันก็สิมีอยู่ประมาณหก หกเตียงเนาะ เตียงไผเตียงมันเป็นล็อกล็อก เตียงนี้ก็ตอนน้องไอติมย้ายเข้ามาน่ะ เพิ่นก็ออกพอดีเนาะ เอ่อ คนไข้เพิ่นออกพอดี ก็เลยเหลือไอติมอยู่เตียงเดียวเนาะในล็อกนี้เนาะ น้องไอติมอะนอนโรงบาลนี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเดะพี่น้อง ครั้งแรกอะติดเชื้อ อาร์ เอส วี เนาะ ก็นอนไปสิบมื้อ ครั้งนี้ก็หลอด เอ่อ คุณหมอบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหลอด หลอดลมอักเสบเนาะพี่น้อง มันก็เกี่ยวกับ เอ่อ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยเนาะ เสมหะหลาย ไอ มันก็เฮ็ดให้เพิ่นเมื่อยนะพี่น้อง หายใจแบบหอบอะ คือจั่งเราหอบอะเนาะ ก็เลยต้องใส่ออกซิเจนไว้เนาะ ใส่ออกซิเจนแล้วก็ให้น้ำเกลือ เพราะว่าก่อนสิมาเพิ่นกินบ่ได้นะพี่น้อง กินไปเพิ่นก็ไอก็อ้วกออก เพิ่นก็เมื่อย ก็เลยใส่ออกซิเจนไว้ บ่ได้งดนมนะพี่น้อง ก็ยังได้ ก็ยังกินนมอยู่ แต่ว่าบ่ได้แบบป้อนดู๋คืออยู่เรือนเนาะ แบบโดนโดนป้อนเทื่อหนึ่ง ก็ให้น้ำเกลือไปนำ เพิ่นก็รู้สึกว่าเจ้าของอิ่มอยู่เนาะ บ่ได้ขาดสารอาหาร นอน แม่ก็บ่ได้นอนเลย เพราะว่า อ่า ระแวงไอ้ ระแวงมือเพิ่นเนาะ ขนาดนั่งนำกันอยู่แท้แท้เดะพี่น้อง นั่งนำกันอยู่แท้แท้อะ เพิ่นก็แบบฟึดฟัดฟึดฟัด จับแป๊บเดียวก็หลุด ถ้ามันหลุดน่ะมันต้องเจาะใหม่ตลอดน่ะ เด็กน้อยเนาะ มันสงสารเพิ่นนะ พ่อน้องไอติมก็สิเอาของมาให้แม่น้องไอติมเนาะ เพิ่นพักยามบ่ายนะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องขายของ
นอนหลับสบายเลย ตอนเพิ่นนั่นน้ำเกลือหลุดเนาะพี่น้อง คุมเพิ่นจนว่าสองคนสามคน เพิ่นดิ้นนะพี่น้อง แรงเพิ่นก็หลายหลายเนาะ แม่ก็ อื้อ ตาเขียวเบิด บ่ได้นอนเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ บ่ได้นอน นอนบ่หลับ ดังบ่อย
ไปกันหมดแล้วเนี่ย
ใช่ เขาออกไปพอดี
มีพี่มาใหม่คนนึง
<laughs> ยังมีคนไข้เข้ามาอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้อง พยาบาลว่า อืม อ้วน เห็นลูกนอนได้ก็มีแรงเนาะพี่น้อง เห็นลูกนอนหลับได้ก็มีแรง เพราะว่าตอนอยู่เรือนน่ะ เบิดคืนสอดแจ้ง เบิดคืนสอดแจ้งบ่ได้นอนเลย เอ้า เป็นหยังคือเสียงดัง เออ สายน้ำเกลือน้องไอติมเสียงดังเนาะ เป็นอิหยัง ดังบ่อยแล้ว ถ้ามันมีปัญหามันบ่ไหลมันสิดังเนาะพี่น้อง พยาบาลเพิ่นต้องมากด คุณพ่อ คุณพ่อเอาของมาส่งนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ อุ้ยคือหน้าแหล่หน้าดำแท้
อ่าบ่ได้นอน <laughs> เว้น
บ่ได้นอน
ให้ถุงมาออกว่า
ถุงหยัง
ถุงว่าน
ถุงบ้านตัวใด
ถุงเยอะมาก
บ่ก็เอาไว้หั้นไง คุณพ่อเอากับข้าวมาส่งเนาะ สิเมือเลยบ่
มาแล้วมานอนห้องน้ำแล้วห้องน้ำ
โอเค โอเค เออ คุณพ่อสิไปนอนเนาะ พ่อเพิ่นก็มาเร็วไปเร็วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นพักเนาะ อยู่ในช่วงพักเพิ่นก็เอาของมาให้แล้วก็กลับเลยเนาะพี่น้อง กลับไปนอนคราวหนึ่งแล้วก็ออกไปเฮ็ดงานต่อเนาะ ติมก็ตื่นแล้ว เป็นไงลูกวันนี้ ที่บวมบวมน่ะบ่แม่นหยังเดะพี่น้อง เพิ่นไห้ ไห้จนแบบร่องไอ้ตาเพิ่นนี่บวมเนาะ คือจั่งคนหน้าบวม เขาก็งดเยี่ยมเนาะ งดเยี่ยมก็เลยบ่ได้ พ่อเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ มีแต่แม่อยู่กับแม่สองคนค่ะลูก ไฉ ไฉ สวัสดีค่ะมึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีลุงป้า สวัสดีลุงป้าเด้อ สวัสดีค่ะลุงป้า ฮะ ฮะ <laughs> คุณหมอย่างเข้ามา คุณหมอย่างเข้ามาเบิ่งหนูบ่ลูก เดี๋ยวบ่ายสอง เอ่อ จักหน่อยเนาะ จักหน่อยแม่น้องไอติมก็สิพ่นยาให้เพิ่นแล้วก็ดูดเสมหะอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง ดูดเสมหะ จมูก ปาก
ไห้อีก ก็ต้องอดทนเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ดูดน่ะ มันก็บ่ได้เนาะ ต้องอดทน เป็นแม่ต้องอดทน ถ้าบ่ดูดมันก็บ่เซาเนาะพี่น้อง ต้องจำใจดูดออกให้เบิด เคลียร์ ต้องพยายามเคลียร์ออกเรื่อยเรื่อยเนาะ จนกว่ามันสิเซาพู้นล่ะ จนกว่ามันสิหาย ก็จั่งสิได้เมือเนาะ ไอ้มื้อนี้หนูเมื่อยบ่ หนูเมื่อยไหม หนูเมื่อยบ่ โอ๊ย
แม่พร้อมดูดเสมหะเมื่อไหร่ก็เรียกนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบ่ายสองจะพ่นยาก่อน
เออโอเค
เดี๋ยวต้องพ่นยาก่อนเนาะ
ต้องงดนมหนึ่งชั่วโมงก่อนพ่นยานะ
ค่ะ เฮ้ นี่ หนูกินนมตั้งแต่เที่ยงแล้ว เที่ยง บ่ายโมง บ่ายสอง สองชั่วโมงแล้วเนาะลูกเนาะ สองชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพ่นยาให้เพิ่นเนาะ ไปพ่นยากันเลย เก่งมาก ติมเก่งมาก เห็นไหม ติมไม่ร้องเลย ติมไม่ร้องเลยนะ ติมไม่ร้องเลย หือ ถ้าพ่นยานะเพิ่นบ่ค่อยไห้ดอกพี่น้อง แต่ถ้าดูดเสมหะเนาะ โอ๊ย ทรมานอีหลีพี่น้อง เออ อืม หายเร็วๆนะติม หายเร็วๆนะ เหม็นยา เหม็นยาเลยพี่น้อง มันคิวๆจั่งใดดอก เพิ่นก็บ่ค่อยเมื่อยส่ำมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานเพิ่นเมื่อยกว่านี้ อืม ดูด ไปดูดเอาหยัง เลีย เลียเอาหยัง ปาก หือ สวัสดีลุงป้า สวัสดีลุงป้านะ
มื้อนี้บ่แดดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยแดด โอเค เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากอ้วน <laughs>
ดูดเสมหะแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย ดิ้นว่าแม่น ดิ้นคักดิ้นแน่ ไห้อยู่ครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้อง คุมกันจนว่า แต่สงสารแรงอ้วน เหงื่อแตกซัดออก อืม ถ้าดูดอีกเทื่อก็น่าจะเป็นมื้อแลงเนาะพี่น้อง ทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะเนาะ อืม อยากให้เพิ่นนอนก่อนเนาะพี่น้อง พักผ่อน พักผ่อนเด้ออ้วนเด้อ เซาไวไวเด้อลูกเด้อ เมื่อกี้เนาะพี่น้อง แม่น้องไอติมได้รับข่าวร้ายเนาะพี่น้อง ก็คือหมู่ของแม่น้องไอติมที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลเนาะพี่น้อง เพิ่นได้เสียไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ตามจริงเพิ่นก็ป่วยมาหลายปีแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สู้มาหลายปีแล้วล่ะ แม่น้องไอติมก็รู้ว่าจั่งใดมื้อนี้มันก็ต้องมาถึงเนาะ แต่พอแบบเพิ่นเสียไปอีหลีอะ แบบแม่น้องไอติมรู้สึกแบบเสียใจแรงอะพี่น้อง ที่แม่น้องไอติมเสียใจแรงก็คือ เพิ่นเป็นหมู่แม่น้องไอติมมาตั้งแต่อนุบาลเนาะ แล้วก็เพิ่นน่ะเป็นคนบ่ครบสามสิบสองประการนะพี่น้อง เพิ่นเป็นเด็ก เป็นเด็กบ่เต็มเนาะ เป็นเด็กออทิสติกเนาะพี่น้อง แต่แม่น้องไอติมก็เป็นหมู่กับเพิ่น แม่น้องไอติมก็รักเพิ่นส่ำหมู่ส่ำเพื่อนรัก พอเพิ่นจากไปแบบนี้แม่น้องไอติมก็ใจหายเนาะพี่น้อง แถมแม่น้องไอติมก็บ่ได้ไปส่งเพิ่น แม่น้องไอติมคิดว่าแม่น้องไอติมสิบ่ไห้เนาะ พอได้รับข่าวจริงจริงโทรไปเนาะ เออ แม่เพิ่นนั่นไปเอาเพิ่นมาจากโรงบาลเนาะ เพราะว่ามันรักษาบ่ได้แล้วเนาะ มันเป็น มันข้างในมันพังเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ก็เอามาเรือน เอามาเรือนก็ถอกออกซิเจนออกเบิด เพิ่นก็ค่อยค่อยไปเนาะพี่น้อง แม่น้องไอติมก็โทรไปตอนที่เพิ่นไป ไปแล้วเนาะ อดบ่ได้พี่น้อง เป็นมื้อที่เสียใจมื้อหนึ่งของแม่น้องไอติมเลย แถมแม่น้องไอติมก็อยู่โรงบาลอีก ใจหายแรงพี่น้อง อยากกลับไปส่งก็ปานนั้น อยากกลับไปงานศพก็ปานนั้น แต่ว่าน้องไอติมเพิ่นก็ป่วยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิมีแค่พ่นยาดูดเสมหะ แล้วก็ เอ่อ เอาเลือดไปตรวจเนาะพี่น้อง เมื่อคืนน่ะคุณหมอเพิ่นเจาะเลือดไปตรวจแล้ว แต่ว่าเลือดมันมีกรดเนาะ เพิ่นก็เลยให้ยาแล้วก็มาเจาะไปตรวจอีกเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ทันมาแจ้งเนาะ ก็บ่น่าจะมีอิหยังเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ให้น้ำเกลือไปก่อน แล้วก็พ่นยาดูดเสมหะนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าอาการสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็แม่น้องไอติมกับน้องไอติมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ